หวัดกระบี่นะคะ เคยแอบชอบใครไหมคะ
อื้อฮือ
เคยอื้อหือทำไมมันต้องมีบ้างพี่เคยไหม
อุ้ยเด็กๆอนุบงอนุบาลก็มีบ้าง
เออเขาบอกว่าจริงๆการแอบชอบไม่ผิดนะ
อืม
เออแต่ถ้าคุณไปแอบชอบคนมีเจ้าของแล้วล่ะผิดไหม
เออ
พี่ว่าผิดไหม
มันอยู่ที่ว่าแอบชอบแล้วไปไปมีอะไรแสดงออกที่มันแบบเกินขอบเขตหรือเปล่า
อ่ามินว่าแอบชอบคนมีเจ้าของแล้วไม่ผิดถ้าเราเก็บความรู้สึกของเราไว้แต่ถ้าแอบชอบคนมีเจ้าของแล้วแล้วไป
อืม
ทำอะไรบางอย่างไปแบบแสดงตัวตนหรือแบบ make a move อะทำ some something อะเออ
เกินเกินขอบเขตอะอ่า
มันก็จะลงเอยแบบนี้ค่ะ
อ่าทำไมอะ
อันนี้นี่อ่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งชื่อพงษ์
อืม
ไปแอบชอบเมียเพื่อนที่คบหากันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม
เพื่อนชื่อไบรท์
ครับ
ไบรท์มีเมียชื่อไมค์
อืม
พงษ์ไปแอบชอบไมค์แต่มันไม่ได้แค่แอบชอบเฉยๆคงชอบมากจนมันเก็บความรู้สึกไว้ไม่ไหวไปสารภาพกับไบรท์ว่าชอบเมียเองว่ะ
อืม
ถ้าเลิกกันเมื่อไหร่ขอนะ
เฮ้ย
ไบร์ทก็ไม่โอเค
ใครจะโอเคอะ
ไบร์ทก็ไม่โอเคไบร์ทก็เลยไปให้แบบผู้นำชุมชนไปช่วยเจรจาหน่อยบอกว่าพงอย่าให้พงมายุ่งกับเมียผม
อืม
ฝั่งของไมค์ก็เล่าบอกว่าก็เห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทผัว แต่หลังๆเห็นท่าทีพงแปลกๆโทรมาบ่อยชอบโทรมาหาตอนไบร์ทไม่อยู่บ้างล่ะโทรมาจีบบ้างล่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าอยากจะได้อยากจะได้มาเป็นเมีย
อะไร
แล้วเคยพูดด้วยว่าถ้าไม่ได้เป็นเมียจะฆ่าให้ตายทั้งคู่
เฮ้ย
แต่วันนี้คนที่ตายคือพง พงเอาปืนไปดักรอไมค์กับไบรท์ที่เขาไปกรีดยางกันอยู่
อืม
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยข่มขู่ให้สองคนเนี่ยลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์กลับจากกรีดยาง มันก็มีการยื้อแย่งปืนกัน ยื้อแย่งปืนกันเสร็จ พงก็ชักมีดออกมามันก็มีการยื้อแย่งมีดอีกสุดท้ายแล้วมีดไปปักเข้าต้นขาพงทั้งสองข้าง
อื้อฮือ
ตรงต้นขามีเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พงตายค่ะ
อืม
เป็นคนเอาปืนและเป็นคนเอามีดไปเองแล้วก็เข้าตัวเองหมดเลยนะคะ มีดเล่มนี้ค่ะที่ตกอยู่เพราะว่าตอนที่สภ.คลองท่อมไปเจอศพของนายพงเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
อืม
ขาสองข้างนี่เลือดอาบเลยเพราะว่ามีดเนี่ยโดนเข้าที่เส้นเลือดใหญ่ มือซ้ายกำมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวเกือบหนึ่งฟุตข้างปืนมีเอ่อข้างศพมีปืนลูกซองหนึ่งกระบอกเป็นลูกซองยาว สภาพด้ามปืนหักมีกระสุนตกอยู่สองนัดใกล้กันมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคันพบมีดกรีดยางสองเล่มมอเตอร์ไซค์นี้เป็นของไบรท์กับไม้เพราะเขามีอาชีพกรีดยาง
อืม
ห่างไปยี่สิบเมตรมีกระบะสีดำจอดอยู่คันนี้เป็นกระบะของพง ทีมข่าวไปไล่กล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามบ้านของนายพงตอนสองทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะคะ เห็นภาพนายพงเนี่ยขับกระบะสีดำออกจากบ้านไป ถัดไปห้าร้อยเมตรก็จะเห็นนายพงเนี่ยขับกระบะคันสีดำคันนี้ มุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุ อย่างที่บอก เรื่องของเรื่องคือพงแอบชอบเมียเพื่อน
อืม
และไปบอกเขาด้วย สุดท้ายเลยต้องให้ผู้นำชุมชนมาเคลียร์ให้ก็เป็นการเคลียร์ใจกันไปแล้วนึกว่าจะจบปรากฏ
อืม
พงไม่จบ พอเคลียร์ใจกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าพงอ่ะ เอาหมวกไหมพรมใส่ปิดหน้าปิดตาเอาไฟ ไฟคาดศีรษะมาสวมใส่เอาไว้แล้วก็ขับกระบะมาซุ่มดักรอไบรท์กับไมค์เพราะรู้ว่าเขาจะมากรีดยางกันตรงนี้ พอเห็นไบรท์กับไมค์ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาปุ๊บเอาปืนขู่เลยบอกลงมาลงจากรถเดี๋ยวนี้ ก็เลยทะเลาะวิวาทแย่งปืนกันสองรุมหนึ่งอะค่ะไบรท์กับไมค์ก็พยายามจะแย่งปืนออกจากมือพง
อืม
พงยิงปืนมาหนึ่งนัดปั้งกระสุนเฉียดไบรท์ไป ไมค์กับไบรท์ก็ยิ่งแย่งปืนใหญ่เลยจนแย่งปืนมาได้พงเสียหลักล้มลงพงก็เลยชักมีดออกมาเพราะพงไม่ได้พกแค่ปืนพงพกมีดด้วย ก็เลยเป็นการสู้แย่งมีดกันอีก ก็ไม่รู้ว่าจังหวะชุลมุนหรืออะไรอีท่าไหนมีดก็แทงขาของพงทั้งสองข้าง แล้วพงก็แน่นิ่งไป วันนี้คุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่นะคะจุดเกิดเหตุมันเป็นศูนย์เอ่อสวนปาล์มน้ำมันก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควรนะคะ ก็ ยังมีรอยเลือดที่พื้นหญ้าอยู่เลยนะคะ ถุงวัตถุพยานของพอทอก็ยังมีตกอยู่ตรงนั้นด้วย ได้คุยกับ ไบรท์ค่ะ ไบรท์เนี่ยหน้าตายังดูแบบฟกช้ำมีร่องรอยบาดเจ็บอยู่เลยนะคะ ไบรท์เล่าบอกว่า ผมอะ แต่งงานกับไมค์มาสิบปี
อืม
มีลูกด้วยกันหนึ่งคน คืนเกิดเหตุขณะกลับจากกรีดยาง
อืม
ไบรท์เนี่ย เออขออภัยไมค์เนี่ยเห็นพงถือปืนดักรออยู่แล้วก็แบบขู่ให้จอดไม่งั้นจะยิงให้ตายพอได้ยินเสียงเนี่ยเขาบอกเขาจำได้ทันทีเลยว่าพงแน่ๆเพราะว่าคบกันเป็นเพื่อนมาสิบปีแค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าคือใคร
อืม
ปมเหตุก็มาจากที่พงมาแอบชอบเมียเขาอะ และไปเที่ยวบอกกับคนอื่นๆด้วยอะไม่ได้แค่สารภาพกับเขานะแต่ไปเที่ยวบอกกับคนอื่นๆว่าเนี่ยชอบไมค์มากอยากจะได้ไมค์ไปเป็นเมีย
อืม
ถ้าสมมุติว่าไบร์ทเลิกกับไมค์เมื่อไหร่อ่ะ จะขอไมค์เป็นเมียเลย ไบร์ทก็ไม่พอใจเลยไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยเจรจากับพงบอกอย่ามายุ่งกับเมียเขาอีกเคลียร์ใจกันเสร็จก็นึกว่าจะจบ
อา
พงไม่จบ
คนก่อเหตุนั้นมาถือปืนมา ลักหน้ารถ
ครับ
กับถึงบอกให้จอดจอดลงจากรถ ใจผมกับแฟนลงจากรถ
อ่า ครับ
แต่แกว่าจะยิงให้ตาย
สาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องที่ว่าเขาชอบเมียเราเนี่ยนะเรื่องเดียวเลยเรื่องอื่นมีไหม
กับกับ ไม่ครับ ไม่
คือเรากันในวงเล่ามั้งไหม
ไม่ไม่เคยครับ
ทางด้านมายเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าก็เห็นว่า พงษ์เป็นเพื่อนสนิทกับไบรท์เห็นไปมาหาสู่กันตลอดแต่หลังๆพงษ์แปลกๆมาตามจีบเธอชอบโทรหาเธอตอนไบรท์ไม่อยู่มาสารภาพว่าแอบชอบอยากจะคบหากับเธอแต่เธอไม่เล่นด้วยแล้วเธอก็เล่าให้ไบรท์ฟังตลอดเลย
อืม
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอบล็อกพงไปเลยจะได้ไม่ต้องติดต่อกันอีกซึ่งก่อนหน้านี้พงก็เคยข่มขู่เธอบอกว่าถ้าไม่ได้เธอเป็นเมียจะฆ่าให้ตายทั้งคู่
โอ้โห
ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายคนตายเขาพยายามจีบเราไหม
ค่ะ
เออเขาติดต่อมาว่ายังไงบ้าง
แล้วก็มาข้อจีปะนั้นเนี่ยแต่ว่าแฟนจ้างว่าไม่ให้หมามัว
อืมไม่รู้ว่าเขาพยายามโทรหาเราโดยส่วนตัวไม่ดีเราไม่ได้อยู่กับแฟนนะ
ตัว
ว่าปื้มมั่งแต่ละครั้งที่โทร
ไม่ค่ะแต่ว่าบล็อกปื้อไปหมด
ที่ผ่านมาเนี่ย
ทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่ของพงษ์นะ
ค่ะ
เออเขาติดต่อมาว่ายังไงบ้าง
คะ แม่ก็เล่าบอกว่าลูกอ่ะเมื่อก่อนเขาก็มีครอบครัวนะ
ครับ
มีเมียแต่เลิกกับเมียไปสามปีแล้วมีลูกด้วยกันคนนึง
อยู่บ้านเตะว่า
คือปัญหาที่เกิดขึ้นแม่ก็รู้แหละว่าลูกแม่ไปแอบชั่วไปแอบชอบเมียเพื่อน
อืม
ไปแอบชอบไมค์ แต่ไบรท์อ่ะ
ก็ไม่นาน
สามีไมค์อ่ะก็เอาลูกแม่ไปพูดให้ชาวบ้านฟังเสียเสียหายหายเหมือนกัน แต่อันนี้แม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่แม่ได้ยินเรื่องราวจากฝั่งลูกชายอ่ะ
อืม
ลูกชายแม่บอกว่า ไมค์นั่นแหละชอบโทรมาหาลูกแม่
หือ
และยังมีแอบนัดเจอกันด้วยนะ อันนี้คือที่ลูกบอกแม่มานะ
อืม
แต่ฝั่งไมค์ไมค์ก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าพงชอบโทรมาจีบโทรมาตามจีบแต่เธอไม่เล่นด้วย
อืม
ต่างเลยถ้าถึงกับกด
ก่อนเกิดเหตุแม่บอกว่าลูกเนี่ยออกไปข้างนอกบอกจะไปเติมเงินให้แม่นอนก่อนได้เลยไม่ต้องห่วง
ไปออนไลน์บ้านน้องเบี้ย
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังท่อนต่อไปนี้ดีๆแล้วช่วยกันไขปริศนาให้มินทีได้ไหมคะพี่อุ๋ยตั้งใจฟังนะคะ
อืม
มันมีโน้ตของพงษ์อะค่ะคนตายอะเขียนด้วยปากกาเมจิกสีดำ เขียนแบบนี้ค่ะ ไมค์พี่น้องไบรท์กลับมาที่นี่ให้ได้นะพี่น้องไบรท์ไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรนะ ไมค์พาหน้าตาพ่อแม่ให้ดี ยางวันละ สามพัน สี่พัน บาทตัดเองไม่ต้องให้พ่อแม่ยายพ่อตาตัดพ่อตาแม่ยายไม่บัดสีคน น้าน้าของไมค์ที่เป็นผู้ใหญ่เขามียางตัด ไม่ต้องตัดยางของไมค์ไปไหนมาไหนเขาถามว่าลูกใคร เป็นคนดีเขาว่าดี พี่เข้าใจไหมคะ
ไม่ ไม่เข้าใจเลย
แต่มันมีชื่อไมค์
อา ใช่
มีชื่อไบรท์
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงไมค์กับไบรท์เดียวกันนี้ไหม เราก็เลยลองเอาโน้ตเนี้ย
หรือความหมายมันคืออะไรก็ไม่รู้
เออเราก็เลยเอาโน้ตเนี้ยคือทีมข่าวก็ไม่เข้าใจค่ะเลยถามแม่ของพงษ์ว่าแม่ แม่อ่านแล้วแม่พอจะเอ่อ นึกอะไรออกหรือหรือเชื่อมโยงอะไรได้บ้างไหมว่าพงษ์เขาอยากจะสื่อสารว่าอะไร
ว่านเนี่ย
ไปออนไลน์บ้านน้องเบียร์นี่ไหม
อ่า
ว่าป่านนี้แล้วรู้ตูระไรเร่งอ่ะแม่ก็เลยงาน
อ่า
ก็มันว่าแม่นอนไปตาเตป้านมาดกไอ้ไรก็ไม่เกิดไอ้ดกไอ้ไรแต่ว่าเที่ยงวายใบอัน เตี๋ยวแรงมันด้วยไรตัวไรตัวแรงกุนนู่นแรงกุนนี่มันติดเด้ก็ปันนันปันนีไอ้ไรไม่รู้จังหวะกำ
ติดอะไรได้ไหม
หืม อันนี้คือเสียงเรื่องอธิบายเรื่องจดหมายเหรอ
ไปออนไลน์บ้านน้องเบียร์นี่ไหม
ไม่ค่ะ
แล้วโอนเงินอะไรอ่ะ
ว่าป่านนี้แล้วรู้ตูระไรเร่งอ่ะ
เสียงที่แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุอะลูกบอกแม่ว่าลูกจะไปโอนเงิน
มันว่าแม่นอนไปตาเตป้านมา
แต่ไอ้เรื่องจดหมายอะออซซี่พยายามถามแล้ว
รบไอ้ไรก็ไม่เกิดไอ้รบไอ้ไรแต่ว่าเที่ยงวายใบอัน
แม่บอกว่า แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เตี๋ยวแรงมันด้วยไรตัวไรตัวแรงกุนนู่นแรงกุนนี่มัน
แล้วมีเสียงไหมอ่ะ
เด้ก็ปันนันปันนีไอ้ไร
มีไหมคะ ไม่มี
อืม
ไปออนไลน์บ้านน้องเบียร์นี่
ไม่มีใครรู้
อ่า
ไหม
อ่ะช่วงเย็นญาติก็รับตัวไบรท์กับไมค์ไปให้ปากคำที่สภ.คลองท่อมสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ว่าป่านนี้แล้วรู้ตูระไรเร่งอ่ะ
ตำรวจก็เตรียมจะแจ้งสองข้อหาค่ะเอ้ยขออภัยเตรียมแจ้งข้อหากับสองคนนะคะคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นซึ่งแน่นอนว่าไบรท์กับไมค์เขาก็บอกว่ามันเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าทางฝั่งของพงษ์เนี่ยจะมาดักฆ่าเขาก่อนแต่อันนี้ก็ บ้านเรามันเป็นระบบกล่าวหาถูกไหมคะแปลว่ามันก็ต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลว่ามันเป็นการป้องกันตัวจริงๆไหมยังไงค่ะ
อืม ครับ